สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีที่ช่องต้าวเบิร์ดครับสวัสดียามแลงๆครับ แดนเซอร์เขากำลังซ้อมพี่น้อง เซอร์เขากำลังซ้อม
มาก
บรรยากาศการซ้อม อีบุตร พี่ยังกิน ฮะ บ่ ห่วยว่าจะให้จัดเมนูอยู่ไหม ขอไอ้ไก่ปลาอำนาจบอกไปซื้อเนื้อ มันบ่มีคนไปซื้อเนี่ยผมจะเอาเงินให้บ่มีคนไปซื้อได้เดี๋ยวนี้ เนี่ย คุณทางคุณเพิ่นกำลังบึมบึมบัมบัมกันอยู่ทางคุณเพิ่นบ่ทันแล้วงาน ทางนี้กับพญบูตกำลังเมี่ยงครัวถ่าแล้วทางเนี่ย
ดูแลถ่ายแล้ว
ดูเลยถ่าแล้ว
ไปกันไปเนาะ ช่วยกัน ช่วยกัน ขยะของนี่เหรอ ขยะ เฮ้ย
เขาน่าจะมีถังมาไว้จักถังหนึ่งวางอยู่นี่วะ น่าจะมีถังใหญ่ถังหนึ่งมาวางไว้นี่ มาไว้ใส่ขยะเนี่ย
ดำ
พุ่นน่ะเครื่องครัวพี่น้อง
พี่ยังก็ส่งให้ไม่พักบ่อย ขอบคุณหลายๆ
จังว่า
ของเรานั่นน่ะ มันก็แม่นเนี่ยกับมันห้อนเนี่ย ดูได้ดีครับ ขอบคุณหลายครับ
นี่ล่ะเพิ่นเห็นเชฟบูดดูแลดีจังซี่ล่ะเพิ่นเห็นทุกคนดูแลช่วยกันนี่ล่ะ
โอ้ ช่วยกันช่วยกัน
เพิ่นว่าครัวสะอาดสะอ้านเฮ็ดแล้วก็พากันเมี้ยนพากันนั่น สะอาดสะอ้านเพิ่นก็เลยอยากสนับสนุนอีกตัว
ไม่ดีละ
ผู้มันเห็นก็เลย FC เพิ่นเบิ่งแยงอยู่แหม เอามาก็มาเฮ็ดนำมาเฮ็ดกินกันเบิดทุกคนเนี่ย
อยู่บน
บ่ได้มาเฮ็ดแต่ต้าวเบิดบ่ได้มาเฮ็ดแต่พ่อใหญ่บูด
อยู่บนดีเขาก็จะไม่สะอาดด้วยกันเนาะ
มาก็มาเฮ็ดสู่กันกินเบิดเนี่ย ทั้งทีมงานคอนวอยทีมงานป่าอำนาจ
แม่น
อยู่นี่เบิดแล้ว ก็จังบ่ได้ยากส่วนกลางเพิ่น
หาลังเกียจเนาะ
ยามเพิ่ นสิหาสิหยังเพิ่นก็จังหาง่าย เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็เมี้ยนของเพิ่นเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็เมี้ยนของเฮา มีไว้ก็ดี โอ้แต่ว่าหน้ากองนี่คักว่ะแทนผ้าเข่าเลยว่ะ
เข้าได้
แทนเป็นผ้าเข่าเลยหน้ากองนี่
จานก็ได้
ใช้ประโยชน์ได้ตัวพี่น้อง
หลายอย่าง
บ่แม่นแต่ให้เหยียบกระเดื่องดังบึบๆซื่อๆเด้เนี่ย พู้นน่ะ ไอ้บูดแล้วมาประยุกต์ใช้อ่ะ ไปหาเบิ่งหม้องอื่นบ่มีเด้ครับเนี่ย หม้องอื่นคิดบ่ถึงเด้เนี่ย คิดบ่ออกเลยต้องเฮ็ดแบบเนี้ย
ทำความสะอาดแล้วเนาะ สะอาดอยู่
หม้องอื่นคิดบ่ออกเลยเด้เนี่ยมีพ่อใหญ่บูดผู้เดียวคิดออกครับ
ดีพร้อม
พู้นน่ะ แทนผ้าเข่าเลยเด้เนี่ย บ่ได้ซื้อผ้าเข่ายากหน้ากองสาวน้อยเปลี่ยน ปีนึงมันเป็นร้อยๆใบร้อยๆหน้าอยู่แล้ว หน้ากองเปลี่ยนตลอดอยู่แล้ว มีหยังหมดบ่
มุดว่ะ
ห่วยว่าทางว่าเนี่ยไฟจูดได้เป็นหยังเฮา
นี่เดี๋ยวเขาจูดเลยจะไฟเลยจูดเลย มุดตรงว่า
ทางว่าแท้
อยากว่ะผมมี กระดาษ กระดาษมันจุด
เนี่ย อุ่นใจเมื่อมีเชฟบูด
ช่วยกันไปช่วยกันไป พวกเขาจะถึง เสียบเสียบแล้วผมหมดเลยแล้ว
โอ้ ขากล่องไหม
นี่ก็เชียบกัน หาเบอร์นี้ก็พอ
ครัวเพิ่นเฮ็ดหยังกิน ไปเบิ่งดูอยู่ครัวเพิ่นมีหยังกินแหน่ เฮ็ดหยังกินอยู่ครัว ฮะ
กินน้ำบ่
อิหยัง ได้กินบางเที่ยงตัวนี้
แต่ก็ข้าวนอนเลย นี่ข้าวเจ้าบ่
เดี๋ยวถ้าคุณกับแดนเซอร์กำลังซ้อม โอ้ย ทีมงานปราบหน้านี่เขาเจ้ามีแนวกินบ่ เขาเจ้าคือเงียบแท้วะ ฮะ คือเห็นเพิ่นเฮเพิ่นเฮออยู่วงเวียนเนี่ย นี่มันมีคนเลี้ยงอีกหรือบ่ โอ้ย เป็นมันนี่แหละกับข้าวต้าวเบิร์ดเนี่ย
น้ำบ่
ไปส่องเบิ่งก่อนนะ ไปส่องเบิ่งก่อนนะ เพิ่นพากันเฮ็ดหยังอยู่ คือเงียบแท้วะ ส่องเขาต้องย่างไปทางพี้ เฮ้อ โอ้ย มานำได้เดี๋ยวนี้ มานำได้เดี๋ยวนี้ คือเงียบแท้ๆ ไปเลยหาผู้ซื้อเลย ผู้ใดสิไปนี่ โอ้ย มานำได้เดี๋ยวนี้ โอ้ยเนาะ
ได้หมอเด้ เดี๋ยวหลายปานไหน
อีหยัง
เนื้อมันยังบ่อยู่หั่น
จักแล้วครับ บ่รู้เด้
เอายังบ่ บ่หลาย
เนื้อหยังอ่ะ เนื้อหยังอันนั้น เนื้อหยัง ห่วย แบบใดเดี๋ยวนี้ เขาจะเงียบแท้สะดอก
โอ้ น้ำที่หัวที่
ไม่ฝาก
จาน
ตั้งข้อมือไปเลย
ยังไง
มาเลยครับจานบู
เนี่ยเหลือตัวนี้ครับผม
อันนี้คือครับ
แล้วก็ของเหลือตัว
เอาไปจอยอย่างนี้เลย
ในใจนี่ละ
ฮะ
ในใจนี่ละ
มาเจอกับบัตรนี่เลย ไปใส่กระโปรงไว้ที
เจาะหน้ากองอีกแล้วพ่อใหญ่บุตร เฮ็ดหยังบัดนี้
เอาให้มันเรียบร้อยนะ
โอ้
มันให้มันเรียบร้อยดี
เฮ็ดให้มันห้อยได้อะ
มันขัดตา มันเป็นอะไรบ่
โอ้
เฮ็ดเป็นเว้ย มันน้อย เมียมันไง ขนาดใส่หมูเมียมันเข้มเหมือนมันเข้มเหมือนพอใส่มันเข้มเหมือน
เอา สำหรับพี่น้อง หาเมนูกันก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับ